สวัสดีค่ะ วันนี้หนูอยู่ที่ร้านคาเฟ่น้องเม่นค่ะ มีทั้งหนูแล้วก็น้องเม่น
มีอะไรบ้างคะ
มีหนู
มีหนูไหนไปดูหนูกันดีกว่าเนาะ หนูสวยไหมคะ
สวย อยากจับตัวนี้มากกว่า
หนูสวยเนาะ ตอนนี้หนูกำลังกินอยู่ใช่ไหม
แล้วตรงนี้คือน้อง
ทำไมน้องน้ำถึงอยากจะมาที่นี่
อยากมาดูน้องเม่นก็
อยากมาดูน้องเม่นเหรอคะ ไหนมีน้องเม่นด้วย
เอาน้องเม่นหาย
อันนี้น้องเม่นนอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
น้องเม่นนอน
น้องเม่นนอน ใครอยากจะมาที่นี่ก็มานะคะ มีร้านน้องเม่นนะคะ มี coffee มี drink, some drink, too many <laughs> and very nice shop, very nice shop and owner there <laughs> very nice girl.
ช่วยน้องอุ้มอันแกสบีเหรอ
ตอนนี้นะคะน้องน้ำของเราจะได้อุ้มหนู หนูใช่ไหมคะ หนูอะไรนะ
หนูแกสบี้ค่ะ
หนูกัฟฟี่ ใครมาก็อุ้มดีๆนะคะ อุ้มดีๆนะคะ โอ้โห น่ารักไหมคะ
น่ารักมาก
ไหนเห็นหน้าน้องน้ำไหม <laughs> เชิญชวนสิลูก เชิญชวนใครอยากจะมา
ใครอยากจะมา
จะมาทาน มาทานข้าว มีข้าวด้วยนะ มีข้าวด้วยใช่ไหม
ไม่รู้เหมือน
มีข้าวด้วย มีอาหารตามสั่งนะ อาหาร
วอฟเฟิลค่ะ
ขา
วอฟเฟิลอย่างเดียวค่ะ
มีอะไรนะ มีอะไร อ๋อ มีขนมใช่ไหม มีเบเกอรี่เนาะ แล้วก็ coffee ใช่ไหมคะ
อ้วน
coffee เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ ร้าน โอเค very nice shop, very nice shop. If you come to Chiangmai, you can come to ลอยเคาะรถ ลอยเคาะรถ in the city Very beautiful, very nice shop. Now Thailand they open. If you can, you come, you can see very nice, and you can touch them. โอเคนะคะ And then have big mango for you. <laughs> Big mango. Very nice shop. Okay, owner shop
สวัสดีค่ะ
say something. <laughs> เชิญมาร้านได้
ค่ะเชิญมาร้านได้นะคะ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะลดราคาให้นะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับ ooy chiangmai นี่เท่าไหร่นะกี่เปอร์เซ็นต์นะเนี่ย
มาเลยค่ะ20%
โอ้20%เลยนะคะ ลดราคาให้นะคะ บอกว่า ooy chiangmai บอกให้มานะคะ มาได้เลยนะคะ
ค่ะ
20%นะคะ ร้านเม่นร้านอะไรนะคะเม่นเม่นเนาะ
เป็นคาเฟ่
ร้านน้องเม่นคาเฟ่นะคะ น้องเม่นน่ารักมากเลย โอเค น้องน้ำอ่ะ say goodbye
บายค่ะ
เชิญมานะคะ
มาด้วย
มาน้องน้ำชอบไหมคะ
ชอบ เร็วมาแล้ว
โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ I see you again next clip. <laughs> Welcome to Thailand. Welcome to Thailand. Welcome to Chiangmai.